สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านถิ่นนะครับแต่ผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นหมู่อะไรนะครับ มีวัวอยู่ฝูงหนึ่งนะครับ เยอะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ มีเกษตรกรท่าน เลี้ยงดูไล่ทุ่งอยู่สองท่านนะครับเป็นพี่ผู้หญิงหนึ่งท่านแล้วก็มีพี่ผู้ชายอีกหนึ่งท่านนะครับเดี๋ยวผมจะไปขออนุญาตพูดคุย กับท่านนะครับ นี่ เป็นวัวลูกผสมนะครับไทยใหญ่ บามั่นเหมือนเดิมนะครับ นี่ พี่ผู้หญิงก็ต้อนอยู่นะครับ นี่ มีพี่ผู้ชาย ต้อนอยู่ด้านหลังอีกหนึ่งท่านนะครับ โครงสร้างดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นวัวไล่ทุ่งนะครับ ไม่มีรอบอะไรไม่มีการล้อมรั้วนะครับท่านปล่อยไล่ทุ่งอยู่นี่ครับ นี่ มีลูกน้องอยู่หนึ่งตัวครับ ไว้ต้อนไล่วัวอยู่นะครับ นี่ไม่รู้ว่าท่านจะเอาไปปล่อยบริเวณไหนนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นท่านเอากินฟางอยู่ด้านข้างเนี่ยครับ เยอะนะครับฝูงนี้น่าจะถึง30นะครับ น่าจะถึง30ตัว เดี๋ยวจะไปขอพูดคุยกับคุณแม่นะครับ ท่านดูแลฝูงวัวฝูงนี้อยู่นะครับ วัวสองตัวนี้เล่นกันนี่ครับ
เออเล่นกันชนกัน
แม่ครับ แม่สวัสดีครับแม่ผมขออนุญาตแม่ถ่ายวิดีโองัว ลง YouTube นะครับเนาะ
<laughs>
<laughs> นี่งัวนี่เป็นของแม่หมดเลยเหรอครับ
ของน้องครับ
ของน้องอ๋อนั่นน้องบ่าวเลยครับโอ้คุณมีแหมเจ้าหนึ่งแหละ
เจ้า เจ้า
นั่นเขาโอ้มีสองสามเจ้าท่านผู้ชม
เออเยอะเลย
โอ้ นี่กี่ตัวครับแม่นี่
หมดนี่ก็30ปลายเนี่ยก็
30 ปลายอ๋อตัวนี้เป็นป่วยเป็นโรคลัมปีกำลังจะหายเนาะ
เจ้า
ดีละฟื้นละ
ขึ้นละ
โอ้ แม่ผมขออนุญาตสอบถามชื่อแม่ได้ก่อนจ้าครับ แม่ชื่อยังจ้าครับ
<laughs> เออ
แม่ชื่อยังจ้า
แม่
ครับ
เออแม่สลินยา
สลินยา
เจ้า
อ๋อแม่อายุต่อได้แล้วครับ
คนเกี้ยงอยู่60
อายุ60ละ
เจ้า
โอ้แม่เลี้ยงงัวแบบนี้มากี่ปีแล้วแม่
โอ้หลายปีละ กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีละ
เจ้า
โอ้ แม่เริ่มต้นตั้งแต่แม่ก็ซื้อมาหรือว่าเป็นของมรดกครับ
เลี้ยงจ้างเขาเป็นลูกจ้างเขาเอาของเขามาเลี้ยง
เป็นลูกจ้างอ๋อเอาของมาเลี้ยงแต่ตอนนี้นี่เป็นของคุณแม่มั้งละ
เจ้าอันนี้เป็นของแม่
ของแม่กับของน้องบ่าว
เจ้า
อ๋อ โอ้30 กว่าตัวนี่ก็
เจ้า
แม่ก็แบ่งขายกูปีก็
เจ้าคัดขายอยู่
อ๋อ
ที่เป็นตัวผู้ก็ขาย
อ๋อคัดขายเฉพาะตัวผู้เหรอครับ
เจ้า
ตัวแม่ไม่ได้คัดขาย
เจ้า
โอ้จะกะว่าจะให้มันขยายออกไปหามินเตอร์นะ
เจ้า
เป็นลูกผสมไทยใหญ่ประมาณเนี่ยเนาะ
เจ้า
แล้วช่วงที่อันเขาเนี่ยนะเราแม่ไปไว้ตั้งใด
ไปในป่า
เอาไว้บน
เจ้า
แพะนี่นะครับ
เจ้า
ที่แพะไอ้พระธาตุที่แทนหลวงนั่นแหละ
เจ้า
อ๋อ โอ้นี่มีอีกเจ้านะท่านผู้ชม
เจ้า
นี่ก็เกือบ20 ตัวนะ 20 กว่าตัว
เออ 20 กว่าละ
โอ้ นั่นตัวผู้คุมฝูงอีกฝูงหนึ่งไปหาตัวเมีย <laughs> อีกฝูงหนึ่ง <laughs> นี่
นกบ้านไหนมา
ผมลูกหน้าแหลมครับ
อ๋อ
ผมจะโละถ่ายอันคนเลี้ยงงัวในเขตอำเภอเมืองแปร่เนี่ยครับแม่ เอาไว้อันให้คนที่เพิ่นสนใจ
เจ้า
ครับได้พอการเลี้ยงงัวนะครับ แต่ก่อนผมเหมือนจะเคยไปมาอู้กับน้องบ่าวกำหนึ่ง แต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายเนาะ
เนาะ
ครับ อันนี้จะแม่จะเอาไปไว้ทางไหนครับนี่
เนี่ยไปเลี้ยงก็เนาะ
ใต้เกาสำสารนั่นแหละครับ
เจ้า
อ๋อ นี่30 กว่าตัวนะครับฝูงวัวของคุณแม่ สรัญญากับน้องชายของท่านนะครับเลี้ยงด้วยกันมา10 กว่าปีแล้วนะครับ จากคนเลี้ยงจ้างนะครับ จากคนเลี้ยงจ้างวัวของคนอื่นนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็นวัวของตัวเองหมดแล้วนะครับ โอ้ เนี่ยครับ เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับท่านต่อครับว่านอกจากท่านเลี้ยงวัวไล่ทุ่งแล้วท่านมีอาชีพอะไรเสริมนะครับ ฝูงนี้ <laughs> อย่างเยอะท่านผู้ชม30 กว่ากับ น่าจะ20 กว่านะครับมารวมกันแล้วนี่ครับ นี่ ด้านนี้ก็ของคุณแม่สรัญญาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มารวม กับของคุณพี่อีกท่านหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้อย่างเยอะ วัวของท่านค่อนข้างจะเดินไวหน่อยนะครับแต่ไม่รู้ว่าท่านจะเอาไป ไว้ตรงไหนนะครับ นี่ ฝูงวัวไล่ทุ่ง <laughs> สุดยอดเลยครับ คุณแม่ท่านขี้อายหน่อยนะครับ ท่านก็ <laughs> ขี้อายครับ ท่านบอกว่าถ่ายวัวได้นะครับ แต่ ก็ ท่านคุยไม่เก่งนะท่านว่านะ <laughs> ตอนแรกว่าจะขอพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์การเลี้ยงวัวจากท่านนะครับ แต่ท่านขี้อาย <laughs> ท่านบอก ไปสัมภาษณ์น้องชายได้หรือเปล่านะครับ แต่น้องชายท่านก็บอกว่าถ้าน้องชายพูดไม่เก่งนะครับ น่าเสียดายมากครับ ฝูงวัวฝูงนี้เป็นฝูงใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปพูดคุยกับพี่ชายอีกท่านหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าท่านจะให้ผมได้พูดคุยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับฝูงวัวของคุณแม่สรัญญานะครับ เดี๋ยวจะมาพูดคุยกับน้องชายของท่านนะครับ พี่สวัสดีครับ พี่ชื่ออย่างครับ
สนิทคนเที่ยง
พี่สนิท นามสกุลค้นเถื่อน
คนเที่ยง
สวนเถื่อน
คนเที่ยง
คนอ๋อคนเที่ยงอ๋อนามสกุลคนเที่ยง
เดียวกัน
พี่ได้กับพี่สาวในเลี้ยงงัวมานี่10 กว่าปีแล้วเนาะ ล่ำแล้วยัง
ประมาณ10 ปี
โอ้ เฉพาะของปีกับของพี่สาวนี่ก็30 กว่าตัวแล้วเนาะ คือเลี้ยงงัวนี่เป็นอาชีพหลักเลยเหรอครับ
เป็นอาชีพ มีงานอื่นทำ
อ๋อ
เลี้ยงวัว
มีพี่บ่ได้ทำอย่างอื่นเหรอเจ๊ก่อบ่ได้ทำนาทำสวนข้าวโพดยัง
ทำนา พี่น้องมีทำ
อ๋อมีนาแต่เอาให้คนอื่นทำไง
พี่น้องทำ
อ๋อ <laughs> ก็เลยว่ามาเลี้ยงวัวไล่ทุ่งแบบนี้นะครับเนาะ10 กว่าปีมานี่เนาะครับเนาะพี่เลี้ยงวัวไล่ทุ่งนี่มัน พี่คิดว่ามันเลี้ยงครอบครัวได้ก่อนนี่
ได้อยู่ครับ
ได้เนาะอ๋อปีหนึ่งปีขายหลายตัวอยู่ก็
ก็ หลายตัวอยู่
ขายตัวอยู่ คิดปีหนึ่งคิดเป็นเงินอยู่ประมาณต่อได้นะครับ
มันก็อยู่ ตัวในก็20,000 30,000ถ้าหลายตัวก็ แม่แสนเหมือน
อ๋อเกือบแสนเกือบแสนตลอด
ราคาช่าง
ก็ตะกี้ถามอันแม่ เปิดว่าอันหน้าฝนหน้ากลางภาษามาก็ไปขึ้นดอยไง เพราะ
ลำบากนะฝน
หน้าลำบากหน้าฝน แต่ช่วงนี้คือสบายเลยเนาะ
ครับ
อ๋อ ก็เลี้ยงกันนี่ มีสองเจ้าเนาะ
ตาม
ตัวกันเนี่ย สามเจ้าแต่เอาของคุณปีกับของคุณแม่เนี่ยก็ แบ่งคนละข้อกันแต่อ๋อแต่เวลามาเดินฝูงนี่เดินด้วยกัน
ครับ เดินด้วยกันได้
อ๋อ นี่ของคุณปีมีกี่ตัวครับ
16 ตัวครับเดี๋ยวนี้
16 ตัวแล้วของคุณแม่ครับมีกี่ตัวนะตะกี้
จ๋าตัวได้อ่ะ
15 31ตัว
ครับ
โอ้
ผมเจ้าเหลือ
อ๋อคุณแม่สรัญญามีชื่อเล่นว่าแม่สาแหละครับ
ไม่จ๋า
แม่จ๋าอ๋อ แม่จ๋าแม่จ๋าครับงานปีสนิทเนาะโอ้ นี่
นั่นก็
มีอีกหนึ่งเจ้านะครับท่านผู้ชม
อันนั้นนำ10 ปลาย
โอ้ตรงนี้อีก10 กว่า
นั่นซาปลายนะครับ
สาวปลายแหละครับ นี่ครับ
นี่ก็อันยาให้หมอแบบนี้
ปีละตอนนี้มีงัวที่จะขายเหรอครับ
บ่มีแล้วครับ
บ่มีแต่อะไรครับ
มันเรื่องน้อยอยู่
อ๋อเลี้ยงลูกน้อยเหรอครับโอ้ ครับพี่ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับ
ครับขอบคุณปีนิดมากครับเดี๋ยวจะมาพูดคุยครับคุณพ่อแฮมท่านหนึ่งครับ พ่อสวัสดีครับ โอ้พ่อมีงัวอยู่กี่ตัวนี่ครับ
นี่อยู่ เช้า
สาวหนึ่งโอ้ถุงนี่รวมๆกันแล้วก็50 ปลายเนาะพ่อเนาะ
หมดเนี่ย
ครับ50 ปลายพ่อเลี้ยงงัวมากี่ปีแล้วนี่
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีเหมือนกันเนาะโอ้เลี้ยงด้วยกัน ของพ่อนี่10 กว่าปีนี่มีเยอะน้อยเนาะ
ครับ
แบ่งขายไปพ่องก็กล้าครับแต่ละปี
ขายกันแต่ว่าก็ขายไปตัว14,000กึ่ง
งัวแม่งัวปู้
ปู้น้อย
งัวปู้น้อย 14,000 ปลาย
14,500
แล้วตอนนี้มีงัวจะขายมั้งครับ
เดี๋ยวนี้ผมมี
มีแต่ <laughs> พ่อเดินไปก็ได้นะครับ เดินไปอู้ไป พ่อ อัน พ่ออายุตัวใดแล้วนี่
57
โอ้57แล้วครับโอ้เลี้ยงงัวมา10 กว่าปี คือพ่อก็เลี้ยงงัวเป็นอาชีพหลักเลยจ้ะก็
ครับ
บ่ได้ไปทำนาทำอย่างไรนะ
นาแล้วก็ทำมันทำไว้กินนั่นแหละ
อ๋อทำไว้กินบ่เยอะ เวลานา ฝนนากลางภาษาที่เปิ่นเนี่ยน้ามาปอกเอาขึ้นดอยเหมือนกัน ไปปล่อยแพะเหมือนกันแหละครับ
ขึ้นทางบนมัน
ตาตีไอ้ตีนแพะที่ว่าพระธาตุทินแทนหลวงอย่างนั้นนะ
ครับ
อ่าง
เลยปุ่นห้อง
เลยปุ่นห้องอ่างเก็บน้ำอย่างก็เปิ่นห้องปุ่น
อ่างน้ำปึ้ง
อ่างน้ำปึ้งนะครับอ๋อต้องปุ่นมีอ่างเก็บน้ำเนาะ
ไปทางแพะไหลนาให้น้ำปุ่น
อ๋อก็ฝูงนี่ก็คือเลี้ยงด้วยกันตลอดครับ หรือว่าป่อแยกบางครั้งก็แยกไปต่างหาก
บางครั้งก็แยกไปห้องบางครั้งก็ต้วยกันที่เนี่ย
อ๋อถ้าอยู่บนดอยก็แยกกัน แต่ถ้าลงตรงเองบางครั้งมันก็มาป้ากันเนาะ
ป้า
<laughs> ว่าอันว่าไอ้เลี้ยงงัวนี่ก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักเลยเหรอ
จะว่าใจก็ใจ
เนาะเพราะว่าบ่ได้ไปทำอย่างอื่นแล้วเนาะรายได้ส่วนใหญ่ก็มาจากการเลี้ยงงัว
การเลี้ยงงัวครับ
ปีหนึ่งพ่อก็ ขายหลายตัวอยู่ก็ครับ
หลายตัวอยู่
ขายแล้วก็เก็บไว้เนาะไว้ใจระยะยาวเนาะ
ส่งลูกส่งอย่างเงี้ยก่อนงัวเนี่ย
อ๋อพ่อส่งลูกส่งอย่างเฮียนก็งัวเนี่ยนะครับ
ครับ
ลูกยังก็ใหญ่หมดละก้ามาเดียว
ครับ
จบหมดละเนาะ มีงานทำละก้า
ครับ
เนี่ยอาชีพเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ บางคนก็ว่าอันเลี้ยงงัวมันจะเป็นเนี่ยยังได้นะ แต่อาชีพเลี้ยงงัวเนี่ยสุดยอดแล้ว <laughs> ผ้าขี้ริ้วห่อท้องนะแต่ละคนนี่นะ
ผมส่งลูกผมจบมหาลัยก็นั่นโง่เนี่ย
อ๋อ
มีปัญญาส่งมันเนาะ
ถ้าผมมีงัวเนี่ยหมดสิทธิ์แล้วเนาะต้องไปกู้หนี้ยืมสินป่ะนะเนาะ
ครับ
พอมีงัวเนี่ยก็เวลาจะอันลูกจะต้องการเงินมาก็ขาย
ครับ
ส่งให้บางส่วนเก็บไว้บางส่วนเนี่ยเนาะ
ครับ
ดีแล้วครับดีแล้วสุดยอด
คือว่างูนี่ราคามันอยู่ที่เจ้าของมันเนี่ย
ครับเขาจะห้องจะได้ก็ได้เนาะ
ครับถ้าเข้าเป็นอย่างอื่นราคาอยู่ที่เขาป่ะเนี่ย
ครับ งัวเนี่ยอยู่ที่เฮาเนาะถ้าบ่เฟิงใจราคาก็บ่ขายเตือ
ราคาอยู่ที่เขา ครับ
ถ้าเฟิงใจจับกันก็ขาย
ครับ
<laughs> ยิ่งไงมาปะคนอูถูกคออูม่วนนี่ก็ว่าข้างก็ขายถูกๆขึ้นพ่อ
ดีครับ
<laughs> นี่คุณพ่อบอกเลี้ยงวัวนี่ก็ส่งลูกเรียนจนจบปริญญาแล้วนะครับมีงานทำมีอะไรกันหมดละ สบายละ ตั้งแต่นี้ไปก็ ขายเก็บไว้อย่างเดียวอะเนาะ
หายใจของ
ใจพอง
จะเก็บแต่บ่มีเก็บอ่ะ
ครับ คุณพ่อได้อัดฟางอัดอย่างไว้ขึ้นมันเหรอครับหน้าฝนหน้าอย่างนี้
อัดกัน
อัดปีหนึ่งเสี่ยงประมาณกี่ก้อนนี่
ปีนี้ อัดไปหัน หมดกี่ก้อน
อ๋อ
20-30 ก้อนนั่นกัน
แต่มันก็ใจไปเยอะเนาะ
ครับ
เอาไว้เสริมมาได้เนาะเพราะมันเป็นงัวไล่ทุ่งอยู่แล้วไง
ครับ
งัวไล่ทุ่งเนี่ยผิวพรรณมันจะดีนะมันจะเดินโลกกินไปไข่
ครับมันหากินของมันเลย
ครับ นี่ครับฝูงวัวของท่านนะ อย่างสวยงามนะครับ50 กว่าตัวนี่ครับ ชุดนี้ เมื่อวานท่านก็ปล่อยไป1ตัวนะครับเป็นตัวก๊อกนะครับ10,000 กว่านะครับ10,000 กว่าบาท ก็มีรายได้ตลอดแหละครับเลี้ยงวัวยิ่งมีวัว20-30 ตัวนะครับปีหนึ่งก็ขายได้ตลอดป่อเดินได้นะครับ เดินได้เดินได้ เดี๋ยวผมจะถ่ายงัวไปตัวครับ ฝูงวัวของท่านนะครับ ป่อเราไปป่ออันปล่อยมันกี่โมงนี่ออกคอก
8 โมงไปนะครับ 9 โมงห้อง
8 โมงไปๆก็ปล่อยเดินเลาะมาเรื่อยๆเองนะครับ
ครับ
แมลงก็กี่โมงเนี่ยเข้าคอกครับ
3 โมงห้อง4 โมงห้อง
มันจะเข้าเจ้าน้อยแหละครับ
ครับ
มันอิ่มเนาะ
หน้าแรงจะแต่ก็เอาเข้าค่ำหน่อย
อ๋อ เขาว่าถ้าปล่อยขายควายเนี่ยมันจะบอกใครเดินนะมันจะกินดีแหละ
ก็ อันนะก็
<laughs> ถ้าปล่อยเจ้าเนี่ยมันจะเดินโละเองเขาว่า
ผมก็ปล่อย สายย่านเลย
<laughs> เอาสะดวกว่านะครับเนาะ
ปล่อยสายแล้วมันก็ดูมันอยู่
ครับ มันก็ยืนล้อเจ้าของปล่อยแหละครับ <laughs> ปอตอนนี้นี่มันเป็นบ้านถิ่นหมู่อย่างครับแถวนี้
ใน
แถวบริเวณนี้ครับ
หมู่ 3ครับ
หมู่ 3บ้านถิ่นหมู่ 3เนาะครับเนาะ โอ้ นี่ประสบการณ์การเลี้ยงวัวไล่ทุ่ง10 กว่าปีของท่านนะครับมีวัวเป็นของตัวเอง เรียบร้อยแล้วนะครับ20 กว่าตัว ป่อก่อนหน้านั้นป่อเลี้ยงจ้างเขาแหละ เลี้ยงจ้างแบ่งลูกกันอีตนา ตอนนี้มีงัวที่แบบเป็นของคนจ้างอยู่ก่อ
มีของ คนจ้างก็มีอยู่สี่ห้าตัวเหมือนกันนะ
อ๋อ ของป้อนักกว่าไอ้ตะนะ เขาขายออกไปเลยครับ นี่ครับ จากคนเลี้ยงวัวจ้างเหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็มามีวัวของตัวเองนะครับ นี่ คุณพี่ก็ ไล่อยู่ด้านนู้นครับ พี่จ๋านะครับ คุณแม่จ๋า ป้อครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตป้อกำครับ ป้อขอบคุณมากนะครับ ครับ ที่มาพูดคุยเกี่ยวกับการเลี้ยงงัวนะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ เอาไว้ให้ท่านผู้ชมที่เปิ้นสนใจการเลี้ยงงัวได้มาผ่อมาดูว่าครับว่าไอ้การเลี้ยงงัวจากอาชีพงัวจ้างอะ สุดท้ายได้เป็นงัวของตัวเอง จนมีงัวจนเป็น 20 กว่าตัวเนาะ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ ส่งลูกส่งหลานเฮียนหนังสือได้นะครับ นี่สุดยอดครับคุณพ่อ ฝูงของอีกฝูงหนึ่งก็อยู่ตรงนี้ครับ ป้อพันธุ์นั้น ป้อพันธุ์ตัวนั้นก็คือเอามาต่างหากเดียวครับ
ตัวดำปะนะ
ครับ
ครับ
ป้อซื้อมาจากต่างหากเลย
ตัวนั้นของ ป้อจ๋ากะ
อ๋อ ครับผม
ของผมเนี่ยปู๊น
อ๋อ มีป้อพันธุ์ต่างหากอยู่ปุ้นครับ ป้อพันธุ์คุ้มฝูง ครับป้อ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่แยกเป็นสองฝูงแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ